สวัสดีค่ะ กลับมาติดตาม Update สถานการณ์ประจำวัน COVID-19 จากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ กับดิฉันนุจรีอนุนิมิตรานนท์ค่ะ วันนี้จะพาไปติดตาม Update สถานการณ์ในเรื่องไหนนะคะ ตอนนี้ไปชมสถิติกันก่อนค่ะ สำหรับสถิติในวันนี้นะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ 25 นะคะ ตอนนี้ทั่วโลกก็ทะลุไปแล้วนะคะสำหรับผู้ติดเชื้อ COVID-19 กว่า 9 ล้านกว่าคนนะคะ เสียชีวิตก็พุ่งไปที่ 400,000 กว่ารายแล้วค่ะ แล้วก็หายกลับบ้านก็เยอะเช่นกันนะคะ 5 ล้านกว่ารายค่ะ สำหรับประเทศที่มีอันดับการติดเชื้อสูงที่สุดนะคะ ก็ยังคงเป็นสหรัฐอเมริกาอันดับ 1 นะคะ อันดับ 2 ก็ยังคงเป็นบราซิลนะคะ และรัสเซียตามลำดับค่ะ ซึ่งจะมี 10 ลำดับที่ให้ท่านได้เห็นบนหน้าจอตอนนี้นะคะ ในส่วนของประเทศไทยเองค่ะ วันนี้ก็มีรายงานการติดเชื้อใหม่นะคะ 1 รายด้วยกันนะคะ ซึ่งก็เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศค่ะ จากประเทศอียิปต์จำนวน 1 รายค่ะ ในส่วนของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เองนะคะ วันนี้ก็ยังไม่มีรายงานการติดเชื้อใดๆค่ะ ก็สามารถนะคะติดตามได้นะคะ แต่ว่าอย่างที่ได้แจ้งให้ทราบค่ะ นั่นก็คือว่าการ์ดอย่าตกนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบ New Normal ค่ะ เอาล่ะกลับมาในตอนนี้นะคะ วันนี้มาคนเดียวแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราจะพาไปชมห้องคัดกรองและห้องตรวจเชื้อค่ะ แต่ว่าจะพาไปชมสถานที่จริงเลยค่ะ ซึ่งอาจารย์ประจำหน่วยโรคติดเชื้อและเวชศาสตร์เขตร้อนจากภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ท่านอาจารย์นายแพทย์ปรเมศวร์ วินิจกูลรอเราอยู่ที่ห้องคัดกรองและตรวจหาเชื้อของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องคัดกรองและตรวจหาเชื้อนะคะ หรือที่เรียกว่า Modular Screening and Swab Unit นะคะ ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ส่งพระราชทานให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ค่ะ แต่ว่าห้องนี้ไว้ใช้ทำอะไรและใครบ้างที่จะต้องมาใช้บริการที่ห้องนี้นะคะ วันนี้เราไปหาคำตอบกับอาจารย์แพทย์กันค่ะ ไปค่ะ คิดว่าอาจารย์หมอน่าจะอยู่ในห้องนี้ค่ะ อ๋อ เจออาจารย์แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับผม
อาจารย์หมอคะ
ครับ
กำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อกำลังตรวจระบบในห้องปรับความดันอยู่ครับผม
ค่ะ อาจารย์หมอคะ วันนี้จะขออนุญาตพามาเรียกว่าเป็น Opening House เลยกันนะคะ เปิดห้องนี้ค่ะ แล้วก็อยากจะทราบว่าห้องนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรและใครบ้างที่จะมาใช้บริการที่ห้องนี้ แต่ก่อนอื่นนะคะ อาจารย์หมอคะ อยากจะให้อาจารย์หมอเล่าถึงที่ไปที่มานิดนึงก่อนค่ะ
ครับผมก็ ตอนแรกนะครับเราก็ทราบกันดีว่าตัวโรค COVID-19 เนี่ยนะครับเป็นโรคที่มันเกิดขึ้นใหม่
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เรารู้ว่ามันมีการติดต่อในทางพวกฝอยละอองน้ำมูกน้ำลายนะครับก็จะเห็นว่าเดิมเนี่ยในอดีตเนี่ยเวลาที่เราจะไปตรวจผู้ป่วย
ค่ะ
นะครับ ก็จะต้องแต่งชุดที่เราเรียกว่าชุด PPE นะครับซึ่งไอชุดตัวนี้เนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงแล้วก็สักพักหนึ่งเนี่ยก็คือมีปริมาณที่จำกัด
ค่ะ
นะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่ามีแนวคิดเกิดขึ้นว่าเอ๊ะถ้างั้นเราทำห้องที่มีการปรับความดันไม่ให้เชื้อจากผู้ป่วยมาโดนบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ทำให้ระบบอากาศเนี่ยไหลจากบุคลากรทางการแพทย์ไปเพื่อป้องกันการติดเชื้อหรือแพร่กระจายเชื้อ
ค่ะ
COVID-19 ได้
อืม
นะครับซึ่ง ทางโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานชุดห้องตรวจนะครับหาเชื้อตัว
ค่ะ
COVID-19 ผ่านทางกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัย COVID-19 นะครับก็เป็นที่มาของอาคารสองหลังที่ได้รับพระราชทานมา
วันนี้จะขออนุญาตอาจารย์หมอค่ะเข้าไปเยี่ยมชมห้องต่างๆในห้องนี้พร้อมกับเล่าถึงขั้นตอนของการใช้บริการได้ไหมคะอาจารย์หมอคะ
โอ้ยินดีครับผม ครับตรงจุดนี้นะครับก็เป็นจุดแรกนะครับที่ผู้รับบริการนะครับก็จะมานั่งพักนะครับหลังจากที่มีการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ของคลินิกความเสี่ยงสูงหรือว่า
ค่ะ
PY คลินิกแล้วนะครับก็จะ
ค่ะ
นำผู้รับบริการนะครับมาพักรอที่อาคารหลังแรกนะครับ
ค่ะ
ก็ข้างในฮะก็จะมีเก้าอี้นะครับพื้นที่พักคอยนะครับเชิญเข้าไปเลยครับ
ค่ะ ขออนุญาตเข้าไปข้างในนะคะ
ครับผมนะฮะ ข้างในนะฮะก็จะมีเก้าอี้นะครับพักคอยมีการจัดเว้นระยะห่างกันนะฮะแล้วก็มีอ่างล้างมือแล้วก็มีตัวกระดาษหรือว่าถังขยะอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ฮะสำหรับในการรอนะครับ
ค่ะ
เมื่อถึงลำดับของตนเองนะครับก็เจ้าหน้าที่พยาบาลนะครับประจำ PUI คลินิกก็จะทำการเรียกผู้ป่วยหรือเรียกชื่อนะครับตามลำดับ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็จะไปอีกจุดหนึ่งก็คือจุดทำการคัดกรองนะฮะแล้วก็
ค่ะ
วัดสัญญาณชีพนะครับผม
จุดที่1ผ่านไปแล้วนะคะไปต่อที่จุดที่2ค่ะ
ครับ ในจุดนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีนะครับตัวเครื่องวัดความดันนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่พยาบาลนะฮะก็จะ
ค่ะ
อยู่ข้างในนะครับผู้รับบริการอยู่ด้านนอก
ค่ะ
นะครับก็ทำการถามประวัติเบื้องต้นนะครับสื่อสารกันผ่านอินเตอร์คอม
อ๋อ
นะครับผมแล้วก็ให้สอดแขนวัดความดันนะครับผม
ค่ะวัดจากข้างนอกเลย
แล้วก็แจ้ง ใช่ครับแล้วก็จะมีการเตรียมพวกปรอทวัดไข้นะฮะหรือว่า อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับวัดสัญญาณชีพเบื้องต้นนะครับเพื่อที่จะคัดกรองประวัติเบื้องต้นก่อนว่า มีอาการอย่างไรมาอย่างเงี้ยครับเมื่อทำการคัดกรองประวัติเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะพยาบาลก็จะทำการแจ้งแพทย์นะครับที่ประจำคลินิก
อืม
นะครับมาทำการตรวจ
ค่ะ
เพิ่มเติมต่อไปนะครับก็จะ ให้ผู้ป่วยขยับไปอีกจุดหนึ่งนะครับอันนี้จุดแรกนะครับหลังจากคัดกรองซักประวัติกันเสร็จแล้วนะครับผมเนาะก็จะไปอีกจุดนึงครับเชิญทางนี้ครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ครับผม ก็ในจุดนี้นะครับจุด ถัดมานะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดสำหรับในการซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายเบื้องต้นของแพทย์
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ หลังจากที่แพทย์ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่พยาบาลประจำ PUI คลินิกนะฮะก็จะเข้าประตูมานะครับแล้วก็ อยู่ด้านในเหมือนกันนะครับก็จะทำการถามประวัติเพิ่มเติมนะครับประวัติความเสี่ยงต่อการที่จะเป็นโรค
ค่ะ ค่ะ
COVID-19 นะฮะแล้วก็อาจจะมีการตรวจร่างกายส่องคออะไรเบื้องต้น
อ๋อตรงนี้จะส่องคอยังไงคะอาจารย์จะตรวจร่างกายกันได้ยังไงเห็นว่ามันมีกระจกกั้นอยู่อาจารย์หมอ
อ๋อครับผมก็จริงๆตัวกระจกเนี่ยฮะก็สามารถที่จะฉายไฟนะฮะแล้วก็มองทะลุได้นะครับเพราะจริงๆโดยหลักการเนี่ยเรา
ค่ะ อ๋อ
การออกแบบอาคารตรงนี้คือเราต้องการที่ว่าไม่ให้แพทย์และบุคลากรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
สัมผัสกับสารคัดหลั่งน้ำมูกน้ำลายกับผู้ป่วยโดยตรง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ประหยัดในการใช้พวกชุด
อื ม
PPE นะครับเนื่องจากว่าพอเราทำระบบที่ว่าไม่มีการสัมผัสใกล้ชิดกันแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถจะสวมแค่หน้ากากอนามัยนะครับเข้าไปอยู่ในอาคารนี้ได้เลย
อ๋อค่ะปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
นะครับอันนี้เป็นหลักการสำคัญ ใช่ครับผม
จากจุดที่3แล้วไปต่อที่จุดที่4ค่ะอาจารย์
ถ้าแพทย์ซักประวัติแล้วพิจารณาว่าจะต้องทำการตรวจเพิ่มเติมเพื่อหาเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
โคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือ COVID-19 แล้วเนี่ยก็จะให้ผู้ป่วยเนี่ยไปอีกอาคารอีกหลังหนึ่งฮะอาคารเบอร์2นะครับ
อืม
ก็คือ
ค่ะแต่ถ้าหากว่าตรวจแล้วไม่ต้องไปตรวจเชื้อต่อก็สามารถกลับบ้านได้
ครับ ก็สามารถสั่งยาแล้วก็กลับได้เลยใช่ครับผม
กลับบ้านได้เลย ค่ะ อ่ะทีนี้ตรวจละคิดว่าคงจะต้องตรวจเชื้อต่อแน่ๆเลย
ครับผม
ค่ะไปที่ห้องไหนต่อคะอาจารย์หมอ
ก็มาที่อาคารถัดไปนะฮะก็จะเห็นว่าอันนี้จะว่าเป็นห้องตรวจหาเชื้อหรือว่าถ้าเราเรียกกันก็คือเรียกว่า
ค่ะ
swab unit ก็จะแบ่งเป็น2ส่วนเหมือนกันนะครับในส่วนของผู้ป่วยนะครับหรือผู้รับบริการเนี่ยก็จะเป็นห้องความดันลบนะฮะก็คือหมายถึงว่ามีการดูดอากาศนะครับออกจากตัวห้องเนี่ยแล้วทำการทำลายเชื้อก่อนที่จะปล่อยออกสู่สิ่งแวดล้อมไป
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับก็เข้าไปชมได้นะครับผม
ค่ะ
ตรงนี้ทุกจุดก็จะเห็นว่ามีแอลกอฮอล์นะครับสำหรับที่จะ
ค่ะ
ถูมือล้างมือให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมครับ
เข้าไปได้ใช่ไหมคะอาจารย์หมอปลอดภัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวเปิดนะครับนี่ครับ
เข้าไปดูในห้องนี้กันนะคะ
ครับผม เราจะเห็นว่าเป็นในส่วนของ
โอ้โห
ห้องของผู้ป่วยนะครับผม
ค่ะ
ก็เข้ามานะครับผม โดยที่ก่อนที่เข้ามาเนี่ยนะครับก็ผู้ป่วยก็จะได้รับชุดอุปกรณ์นะครับสำหรับที่จะทำการเก็บตัวอย่าง
ค่ะ
นะครับ ซึ่งอันนี้เจ้าหน้าที่ทางคลินิก PUI ก็จะเป็นผู้จัดการและก็ให้คำแนะนำนะครับในการที่จะใช้อุปกรณ์ช่วยแพทย์ในการเก็บตัวอย่าง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของฝั่งผู้ป่วยนะฮะเราลองไปดูฝั่งของแพทย์บ้างนะครับผมก็
ค่ะ
ต้องเดินทางนี้ก็ได้ครับ
ต้องไปทางไหนคะ อ้อมทางนี้นะ
ครับ
ไปกันค่ะ
ตรงนี้ก็เมื่อสักครู่ก็จะเป็นในส่วนของฝั่งที่ผู้ป่วยที่มีอาการนะฮะส่วนถ้าเป็นฝั่งนี้นะฮะก็จะเป็นฝั่งของผู้ป่วยที่ทำการคัดกรองก่อนที่จะผ่าตัดนะหรือทำหัตถการของโรงพยาบาลนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของแพทย์นะครับที่จะเข้าไปทำการเก็บตัวอย่างนะครับ
ค่ะ อืม
ผู้ป่วยนะครับในห้องฝั่งนี้ก็จะเห็นว่าเรามีระบบที่แยกออกจากกันชัดเจนนะครับทั้งตัวแพทย์แล้วก็ตัวพยาบาลแล้วก็กับตัวผู้ป่วยและผู้รับบริการนะครับว่าไม่ให้มีการสัมผัส
ค่ะ ผู้ป่วยค่ะ อืม
นะครับพวกสารคัดหลั่งหรือว่าน้ำมูกน้ำลายนะครับซึ่งเป็นนกลไกสำคัญในการที่จะแพร่กระจายโรค
ค่ะ
COVID-19 หรือโควิด -19 นะครับผมแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการลดการใช้ชุด
ค่ะ
PPE นะครับเก็บไว้ใช้ในกรณีที่จำเป็นจริงๆนะครับที่จะใช้เพื่อ
ค่ะ อืมค่ะ
สงวนทรัพยากรไว้ใช้ในเวลาสำคัญนะครับ
ค่ะต้องถือว่าบุคลากรทางการแพทย์แพทย์และก็พยาบาลรวมถึงประชาชนชาวเชียงใหม่และชาวภาคเหนือนะคะได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นนะคะอาจารย์หมอคะ
ครับครับผม
ที่เราได้มีห้องเหล่านี้ขึ้นนะเพื่อความปลอดภัยของบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์หมอเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่พาเรามาชมในห้องส่วนของห้องคัดกรองแล้วก็ห้องตรวจหาเชื้อของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ค่ะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างยิ่งค่ะอาจารย์หมอคะ
ครับผม ครับ ครับครับยินดีครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
และที่ท่านได้ชมเมื่อสักครู่นี้นะคะนั่นก็คือห้องคัดกรองและห้องตรวจหาเชื้อของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นั่นเองนะคะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์นายแพทย์ปรเมศวร์ วินิจกูลเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้พาเราไปชมสถานที่จริงนะคะพร้อมกับท่านผู้ชมก็เห็นการทำงานจริงๆนะคะแล้วก็การตรวจคัดกรองที่เราทำการคัดกรองโดยเฉพาะในส่วนของผู้ป่วยที่คาดว่ามีการติดเชื้อ COVID-19 เกิดขึ้นนะคะเอาละค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะสามารถติดตามรับชมได้ค่ะในส่วนของความรู้ต่างๆนะคะ Update สถานการณ์ประจำวัน COVID-19 จากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทางหน้าเพจ Facebook ของคณะแพทยศาสตร์ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะคะเราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ